สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ มาพักเที่ยงกับน้องนะคะ น้องก็มานั่งที่ร้านกาแฟค่ะ ก็มากินขนมนะคะ กับน้ำโค้ก วันนี้ดื่มกาแฟไปสองแก้วแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ดื่มกาแฟอีกค่ะ ตอนเช้าน้องก็มีเรียน เอฟ เอฟ ซี นะคะ เรียนภาษา แล้วก็ตอนช่วงบ่ายน้องก็จะมีอบรมงานค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ต่อไปชีวิตน้องนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ก็จะมาโรงเรียน เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้านกับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้น้ำหนักน้องขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ากินแต่ขนมหวานนะคะ กินเค้กกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทย แต่ว่าวันนี้หนาวมากๆเลยค่ะ น้องมีเวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีเอง ก็เลยแบบว่าเออแบบไว้ไปวันหลังนะคะ <laughs> เพื่อนติดใจอาหารไทยค่ะ พาไปกินครั้งหนึ่งแล้วติดใจรสชาติไอ้ของร้านอาหารไทยที่น้องพาไปกินนะคะ ก็น้องก็สั่งผัดไทยให้ค่ะ เขาชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องขอกินก่อนนะคะ แล้วก็จะได้นั่งคุยกับเพื่อนด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็อยู่ในห้องเรียนค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องเรียนน้องนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูค่ะ ตอนช่วงบ่ายนะคะ น้องก็จะมีอบรมเกี่ยวกับงานค่ะ หลังจากที่น้องไปดื่มกาแฟมาแล้วนะคะ กับเพื่อนค่ะ ไม่ได้ว่าไปดื่มกาแฟหรอกค่ะ น้องไปกินน้ำโค้กนะคะ แล้วก็ขนม ว่าน้องรู้สึกหิวข้าวมากเลยค่ะ กลับไปบ้านนะคะ น้องน้องคิดไว้ว่าน้องจะไปตำแตงกินกับขนมจีนค่ะ <laughs> เมื่อกี้ป๊าป๊าก็โทรมานะคะ เพิ่งจะอุ่นกับข้าวกินค่ะ ยิ่งทำให้น้องหิวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาเล่ามาแชร์แล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรครับ <laughs> ปากน้องแห้ง น้องก็จะมาเติมกำลังใจนะคะ ให้กับสาวๆสายฝอนะคะ ที่แบบว่า เหมือน เหมือนกำลังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศดีไหมนะคะ ก็คือว่าน้องก็อยากจะบอกนะคะว่าเออทุกอย่างไม่ว่าไม่ว่าเราจะขอคำแนะนำจากใครหรือว่าใครให้คำแนะนำเราหรือไปฟังมาจากไหน ผลสุดท้ายแล้วเราก็คือคนเลือกนะคะทุกคน น้องก็อยากจะให้เรา พิจารณาให้ดีค่ะ อันดับแรกเลย พิจารณาคนของเราค่ะทุกคนว่า เขาเป็นคนดีแค่ไหน เราอยากใช้ชีวิตอยู่กับเขาแค่ไหน การแสดงออกการโชว์ความรักเขาที่มีต่อเราว่าเป็นยังไงนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเรามั่นใจในตัวเขา แล้วเราก็พิจารณาตัวเองว่าเราจะสามารถมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน เราพร้อมไหม ถ้าเราพร้อมก็มา ถ้าเราลังเลไม่พร้อมไม่อะไรเงี้ย น้องก็แนะนำคือไม่ต้องมาค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ลังเล เราคิดว่าไหนๆชีวิตถ้าเราคิดจะก้าวเดินไปข้างหน้า ยังไงเราก็ก้าวเดินไปข้างหน้าค่ะ ถ้าเรามัวแต่ลังเล ชีวิตเราก็ยืนอยู่กับที่ ถ้าเรามัวแต่กลัว เราก็จะไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไร หรือว่าอีกอย่างถ้าเรามัวแต่กลัวอนาคตข้างหน้า โดยลืมไปว่าณปัจจุบันเรามีความสุข หรือว่าเราเชื่อมั่นเรามั่นใจได้แค่ไหน มีแต่กลัวอนาคตข้างหน้า เราก็จะเป็นทุกข์อยู่แต่กับอนาคต จนลืมโฟกัสปัจจุบันนะคะทุกคน ดังนั้นน้องก็อยากจะให้ตัดสินใจเองนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวน้องค่ะ ถ้าคุณคิดอยากจะมาเมืองนอกมาเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดคุณมีโอกาสอย่างที่ถามน้องมานะคะ แม่น้องถ้าเกิดไปแล้วแบบแฟนบอกว่าเออ เธอต้องไปทำงานช่วยเหลือฉันนะอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ที่แฟนเราเปิดโอกาสให้เราออกมาทำงาน การทำงานเนี่ยคือเป็นผลดีสำหรับเรานะคะ คือหนึ่งถ้าเกิดแฟนเราสนับสนุนเชียร์ให้เราออกมาทำงาน หนึ่งคือเราก็จะได้มีรายได้ พอเรามีรายได้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินค่ะทุกคน และทีนี้การมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเรามีรายได้เป็นของตัวเอง แล้วเราก็ช่วย support สามีบ้างในบางส่วน คือเขาก็คงไม่เอากับเราเยอะหรอกค่ะทุกคน น้องคิดว่านะ ถ้าเกิดเขาคิดจะการันตีคุณมาแล้วอย่างน้อยๆ ถ้าเขาให้ให้คุณช่วยเขาอาจจะให้คุณจ่ายอะไรเป็นในส่วนที่เป็นของคุณ อาจจะเป็นค่าโทรศัพท์เอ่ย ค่าอินเทอร์เน็ต ค่ากับข้าว อาหารการกินที่คุณกินเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเปล่าน้องก็ไม่รู้นะคะ คุณก็ลอง ตกลงและปรึกษากับเขาดูนะคะ ว่าจะทำอะไรยังไงนะคะ แต่ยังไงไม่ต้องกลัว ค่ะเดี๋ยว <laughs> ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ ตอนนี้ถึงคาบเรียนแล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่น้องกลับมาถึงบ้านนะคะ น้องพอใจก็อยากจะกินชาเขียวค่ะ แม่น้องก็เลยทำให้นะคะ ก็พากันกินชาเขียวค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะอีกครั้งค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไม่รู้ค่ะ วันนี้มันมีอุปสรรคอะไรไม่รู้นะคะสำหรับการทำคลิปของน้องนะคะ เมื่อกี้ป๊าป๊าก็โทรมาค่ะ เขากำลังจะกลับบ้านค่ะ น้องพอใจ วันนี้ เดินกลับบ้านคนเดียวกลัวไหมคะลูก
ไม่กลัวแต่ว่า คนที่กลัวก็คือเพื่อนหนูนาเดียก็คือคนที่แบบว่า แม่เห็นประจำที่เขาเดินมากับหนูอะเพราะว่าบ้านเขามันจะอยู่ใกล้โรงเรียนเดิน
อือหือ
เดินแค่ เกือบมันหน้าโรงเรียนเองอะ
ค่ะ
แล้วก็ หนูก็บอกว่าฉันจะกลับบ้านเองเพราะว่า วันนี้พ่อฉันกับแม่ทำงาน แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าบ้านเธออยู่ไหนแถวนี้ไหมหนูก็บอกว่าไม่เพื่อนก็บอกว่างั้นเธออยู่แถวไหนหนูก็บอกว่าคุลลาแวเกน
อือหือ
แล้วก็ ก็คือเวลาหนูพูดอะเพื่อนก็ตกใจเพราะว่า กว่าจะเดินมาตอน <laughs> ก็แล้วค่ะกว่าจะเดินมาจากโรงเรียนหนูตรงนั้นนะคะมันมันต้องแบบว่ามาจากตรงนั้นนั่นนั่นนั่นเพราะว่ามันต้องข้ามถนนใหญ่ก็คือถนนนั้นแล้วก็ เพื่อนหนูอะกลัวหนูข้ามถนนไม่ได้ก็คือเพื่อนหนูก็มาส่งหนูที่ร้านพิซซ่าที่เราที่ <laughs> ที่แม่บอกว่า แม่พูดผิด
แสบตา อืม
แล้วก็ เพื่อนเพื่อนก็ส่งหนูตรงนั้นเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนลืมว่าทางกลับบ้านไปตรงไหนเพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยมามาแถวนั้นเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเพื่อนจะแบบว่าไปซื้อของเขาเขาจะไปฝั่งนั้นอะ
อือหือ
ฝั่ง หนูไม่รู้แล้วก็ เพื่อนก็ตกใจ ว่าแล้วพอไปถึงตรงนั้นแล้วอ่ะเพื่อนก็ถามว่าเธออยู่แถวไหนหนูก็บอกว่าหนูก็ชี้นะคะก็คือตรงนั้นเลยตึก
ตรงหน้ายิมก็บอกเพื่อนสิลูก
มันหนู มันมันไม่ยากเพราะว่าเพื่อนก็ไม่รู้ว่ายิมอยู่ไหนแล้วก็หนูหนู
อืม
หนูหนูก็ชี้หนูก็ชี้เพื่อนก็บอกว่าโอ้โหเธออยู่ไกลนะแล้วเพื่อนก็แค่ส่งหนูตรงนั้นแล้วก็รู้ไหมก่อนหนูจะข้ามถนนอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูหนูแบบว่า อยู่ห่างไกลสองเบิงอยู่เด้อ
<laughs>
ก็คือเพื่อนเพื่อนหนูมองจนกว่าหนูจะข้ามถนนไปไปถึงไอ้นั่นได้อะ
แล้วเราเราก็ทำไงมองดูอยู่เด้อยังไงเต้นเต้นดิเต้นยังไง
สองเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิก
ค่ะน้องพอใจนะคะเพื่อนมายืนรอตรงร้านขายขนมประจำที่ที่น้องพอใจเคยซื้อค่ะมายืนรอตรงนั้นดูดูว่าเพื่อนจะข้ามถนนโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะพอน้องพอใจข้ามถนนมามาฝั่งฝั่งทางตึกแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนเขาถึงเดินกลับค่ะซึ่งน้องก็เลยบอกบอกน้องพอใจนะคะฝากไปบอกเพื่อนด้วยนะขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ค่ะในช่วงระหว่างที่แบบว่าบ่ายโมงสิบห้าน้องก็ดูนาฬิกาใช่ไหมคะแล้วทีนี้พอบ่ายโมง พอบ่ายโมงครึ่ง พอบ่ายโมงครึ่งน้องก็รอเสียงโทรศัพท์ คุณครูก็ถามน้องนะคะว่าเออมีอะไรเหรออะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่าอ๋อฉันรอโทรศัพท์จากไอ้สามีฉันเพราะว่าวันนี้ลูกสาวฉันเดินกลับบ้านเองคนเดียวเขาต้องอยู่ห้องรอฉันประมาณสองชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วฉันก็เลยบอกว่าเออ เขาไม่ได้พกโทรศัพท์ไปที่โรงเรียน ก็เลยรอให้เขากลับบ้าน แล้วก็เขาก็จะโทรไปหาพ่อ แล้วพ่อก็จะโทรมาหาฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ พอสักพักหนึ่งเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะคะ คุณครูบอกว่าซิคลีนโทรศัพท์ของเธอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เริ่มรู้สึกว่าเออแบบ สบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าลูกถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็บอกว่า
แต่ว่า
ไอ้ที่รักไอ้น้องพอใจถึงบ้านแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็ดีใจมากๆเลยนะคะ พอกลับมาถึงบ้านก็แบบสบายใจที่ลูกแบบว่า เก่งขึ้นแล้วก็กล้าที่จะกลับบ้านเองคนเดียวอยู่เองคนเดียวได้อะไรเงี้ยนะคะ
แต่ว่าเออไหมคะถึงหนูจะมีโทรศัพท์อะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรต่อการที่หนูแบบว่า เดินมาเองเพราะว่าการมีโทรศัพท์หนูไม่รู้ว่ามีเพื่ออะไรเพราะว่าการการเดินกลับมาบ้านก็คือเราไม่ต้องมีโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แม่ห่วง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 มากว่าโทรศัพท์จะหายใช่ไหมคะ
แม่ไม่ได้ห่วงโทรศัพท์มากกว่าลูกหรอกลูก ใครจะมาห่วงโทรศัพท์มากกว่าลูกล่ะ ห่วงลูกข้ามถนนแล้วไม่ปลอดภัย
ปลอดภัย
ค่ะ การทำคลิปนี้ของน้องนะคะ น้องไม่รู้ว่ามีอุปสรรคมากๆเลยค่ะ ป๊าป๊าก็โทรมานะคะ ตอนที่พูดอยู่นะคะ ก็จะจบคลิปไม่เป็นเลยนะคะทีเนี้ย ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดต่อกันเลยนะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ มาเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน คือการที่เราได้มาอยู่เมืองนอก เรามีงานทำเราก็รีบทำงานเก็บเงินค่ะทุกคน มีเงินมีทองแล้วนะคะ ก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเราได้สะดวกสบายค่ะ มีเงินนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบาก ไม่ลำบากใจไปอยู่เมืองไทย ยิ่งถ้าเรามีเงินนะคะ ใช้อย่างประหยัดเออแบบพอเราน้องเชื่อว่าพอเราแก่ตัวมาแล้วความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เงินทองก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย เราก็ใช้แบบสมถะนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าพอเรายิ่งอายุเยอะมากขึ้น คือเหมือนเราได้เรียนรู้กับประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น ชีวิตมันก็จะเริ่มอิ่มตัวไปแล้ว ความอยากอะไรเงี้ยมันก็จะลดลง ทิฐิอะไรมันก็จะลดลง มันก็ยิ่งจะทำให้เรามีความสุขนะคะทุกคน มาค่ะ มาอยู่เมืองนอกด้วยกันนะคะ มาทำงานเก็บเงิน ส่งเงินเลี้ยงดูครอบครัว เหลือเก็บไว้ให้กับตัวเอง สร้างฐานะนะคะ มีพอเมื่อไหร่กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยค่ะ นี่ก็คือความฝันของแม่น้องเหมือนกันนะคะ ความฝันของน้องกับป๊าป๊าเลยค่ะ ก็คือแบบว่ารอป๊าป๊าเกษียณนะคะ แล้วเราก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของน้องให้ฟังนะคะว่า ความภูมิใจความสำเร็จที่ไม่ภูมิใจของแม่น้องมันคืออะไรนะคะสำหรับคลิปนี้น้องกับน้องพอใจต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ป้อนข้าวต่อก่อนค่ะ ถ้าไม่ป้อนเดี๋ยวก็จะพูดอยู่นี่นะคะ <laughs> ขี้เล่นน้องพอใจอะ ปิดกล้องให้แม่หน่อยค่ะลูก